เบื้องต้นนะครับทางผู้จัดนะครับคาดว่าจะมีรถเข้ามาร่วมกิจกรรม Truck Power นี้ประมาณ 1,000 คันครับตอนนี้ก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพลังงานสุพัฒนพงษ์ทำไม่ได้ก็ต้องลาออกไปแต่ผมคิดว่าวันนี้น่าจะมียืดเยื้อ นะเพราะตอนนี้รถ น้ำก็มาแล้วเต็นท์ก็มาแล้วนะ ฉะนั้นก็คงจะหลับจะนอนกันที่นี่แหละนะถ้า
แต่ว่าวันนี้มี เขาประกาศว่าวันนี้น้ำมันขึ้นอีกประมาณ40 ถึง 50 สตางค์นะคะ
เนี่ยขึ้นแบบท้าทายขึ้นแบบไม่เกรงใจพี่น้องประชาชนเขาเรียกร้องราคาน้ำมัน คุณไม่สามารถจะมาขึ้นดีเซลได้แต่คุณไปเอาน้ำมันดีเซลไปเอาน้ำมันเบนซิน นะแก๊สโซฮอล์นี่แหละครับไปตกภาระกับพี่น้องประชาชน นะเราคนยากคนจนรู้เปล่าน้ำมันดีเซลเนี่ยคือหัวใจหลัก หัวใจหลักของคนยากคนจนเป็นต้นทุนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแต่ถ้าคุณเอาราคาน้ำมันแพงอย่างนี้พี่น้องประชาชนอยู่กันยากลำบาก เพราะฉะนั้นนะอยากเรียกร้องไปยังรัฐบาลนายกรัฐมนตรี ปรับเอาคนนี้ออกไปเถอะครับเพราะว่าอยู่ไปมันมีแต่ความเดือดร้อน แล้วท่านนี้ก็เติบโตมาจากไหนรู้เปล่าจากกระทรวงพลังงานนะมาจากปตท. เงินเดือนหลายล้านเพราะฉะนั้นเขาจะรู้นะแหล่งซุกแหล่งซ่อนไอ้ทำยังไงตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นขอให้ออกไปในตรงนี้ นะ
นะคะนี่ก็คือเสียงสัมภาษณ์ของพี่น้องภาคีภาคประชาชนนะคะที่มา
ก็ดูสถานการณ์ก่อนว่ายังไงนะ คือรัฐมนตรีตอนนี้เขาขาลอย เขานี่มาแบบเหมือนกับ มาไม่มีสสด้วยมาจากการแต่งตั้งของนายกรัฐมนตรี มานี่มีแต่คุณก็ดูอยู่แล้วเห็นไหมมีแต่ขึ้นไม่มีลง เพราะฉะนั้น ออกไปนะขับไล่รัฐมนตรี มาเพื่อขับไล่ นะ ถ้า อ๋อเมื่อวานเนี่ยผมคิดว่าผมไม่อยาก ให้ พี่น้องประชาชนเขารถติดนะ4 โมง 5 โมงเลยวางแผนเครือข่ายภาคประชาชนจะมีรถแห่ไอ้โป๊กไอ้ปาร์คไปตามถนนสายเศรษฐกิจเพราะอย่างนั้นจะทำมีผลกระทบเราก็ไม่รู้ว่ามือที่1ที่2ที่3มาโซกมาแทรกหรือเปล่าเพราะเรามีกิจกรรมวันนี้อยู่แล้วเรายกเลิกตรงนั้นไปก่อนแต่มาเอารวมวันนี้จัดหนักจัดเต็มไปเลยดีกว่าไหมล่ะ นะฉะนั้นขอขอบพระคุณสื่อนะครับที่ มาให้ความสนใจ ด้านเรื่องราคาน้ำมันนะที่ราคาแพง นะครับแล้วก็ถ้าเราไม่มาตีสี่เมื่อคืนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้ามายึดเข้ามาในตรงนี้ได้เมื่อคืนมาตีสี่นะ ขอบคุณมากครับ
คือถ้าย้อนดูการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนะครับผมก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยนายกก็ช่วยเหลือทุกกลุ่ม เพราะว่ากลุ่มรถบรรทุกเนี่ยเดือดร้อนอยู่กลุ่มเดียวหรือไง อันนี้เรามองว่ายังไงบ้างครับการให้สัมภาษณ์ของนายกเมื่อวาน
คือนายกอะนะ คือประชาชนก็เดือดร้อนกันทุกสาขาอาชีพนะกลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุกอะเขาบอกว่าใช้เงินอุดหนุน นะ ใช้เงิน เขาเรียกว่าเงินกองทุนน้ำมัน ใช้ประมาณเท่าไหร่ 3-4 หมื่นล้านแล้วใช่ไหมแล้วตอนนี้จะหมดแล้วเขาบอกว่าถ้าเขาใช้ปีละประมาณ 200,000 กว่าล้าน ผมก็บอกว่าเอาละยกเลิกภาษี ยกเลิกออกไปเลยนะ เป็นระยะเวลา6 เดือนถึง1 ปีก็ได้ที่เขาเก็บอะเก็บซ้ำซ้อนซ้ำซากเก็บตั้ง5-6 บาท ลดไปหน่อยได้ไหมล่ะสักครึ่งหนึ่ง แล้วคุณไม่ต้องไปกู้ เงินมา 5-6 หมื่นล้านมาเรื่อยๆอัดอัดอัดคุณก็ตัดไปเลย ยกเว้นการเก็บภาษีสัก6 เดือนปีหนึ่งประชาชนได้ทั้งประเทศนะแล้วได้พวกที่ใช้แก๊สโซฮอล์ใช้เบนซินไอ้พวกนี้ได้ทั้งหมดนะแต่ถ้าคุณมาอุด คุณมาลดเฉพาะกลุ่มดีเซลเนี่ย ก็ได้แต่พอผู้ประกอบการ นะคนยากคนจนประชาชนก็ได้ด้วยแต่ว่ากลุ่มที่ใช้เบนซินน่ะแก๊ส95นะ E85 นะไอ้ตรงนี้เขาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราอยากให้ลดภาษีแล้วก็ สักครึ่งหนึ่งได้ไหมล่ะ นี่เอาไม่เอาไปกู้อย่างเดียวจะกู้อย่างเดียวประชาชนก็จะตายกันอยู่แล้ว เอาจริงไหมล่ะตอนนี้เราไปกินข้าวเนี่ยเห็นไหมล่ะ นะร้านค้าเนี่ยขึ้นหมดแล้ว10 บาท5 บาท10 บาทขึ้นทุกร้าน นะขึ้นไปก่อนแล้ว
คือคุณสุพัฒนพงษ์เมื่อวานนะครับผมก็บอกว่าจริงๆการที่รัฐบาลตรึงราคาดีเซลไว้ที่ไม่เกิน30 บาทก็เหมือนกับลดราคา5 บาทไปแล้วครับผมเท่ากับลดภาษีสรรพสามิตเลยเพราะว่าถ้าไม่ตรึงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 35-34 บาทตรงนี้เรามองว่ายังไง
ลดภาษีได้ยังไงนั่นเขาเอาเงินกองทุนเอาเงินกระเป๋าซ้ายเอากระเป๋าขวามาคุณใช้ เบนซินคุณใช้แก๊สโซฮอล์เกี่ยวกับคุณหรือเปล่าไม่ ฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย ลดเงินภาษีสรรพสามิตและประชาชนได้กันทั้งประเทศไอ้นั่นคือ5 บาทนั่นแหละ ที่เขาบอกว่าไม่เกิน35 บาทนี่เงินของเราที่เขาไปเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้พอถึงเวลานะบอกหมดแล้วกู้อีกกู้อีกมันก็เป็นหนี้ระยะยาวประเทศชาติประชาชนก็ไม่ได้อะไร นะ
เพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องหลักของเราวันนี้ก็คือจะมาไล่คุณพัฒนพงษ์ออกจากรัฐมนตรีพลังงานเลยใช่ไหมฮะ
ไล่ออกไปเถอะเพราะว่าอยู่ไปนี่มีแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพ นะ ออกไปหรือนายกควรจะปรับก่อนก็ได้นะ เอาไว้ทำไมล่ะครับ เขาอยู่ไปคุณก็มีฐานก็มีสสไหมนู่น ไปอาศัยตึกของปตท.กระทรวงพลังงานเนี่ยต้องย้ายกระทรวงนี้ออกไปด้วย ไม่ควรที่จะมาอยู่แอบอิงกับปตท.
ที่เขาดูว่าซ้ำซ้อนซ้ำซากนะควรออกไปคนดูเห็นไหม ข้างบนชั้น25ผมเคยไปประชุมข้างบน โอ้อย่างดีหรูหราวิวทิวทัศน์มองเนี่ย ทำไปทำมาเพิ่งมารู้ว่าเขามาเช่าตึก ฉะนั้นแยกให้ออกไปอย่าให้ประชาชนคอรหาได้แยกตึกออกจากปตท.นะและประชาชนก็คิดว่าเอ้ยมาอ้างอิงมาอยู่ใกล้กันเนี่ย นะเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีสุพัฒนพงษ์ออกไป
วันนี้นะครับเราจะไม่มาเรียกร้องเรื่องราคาน้ำมันว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่แต่เราจะมาขับไล่รัฐมนตรีพลังงานซึ่งไม่มีผลแล้วก็ไม่เคยมาดูแล ทุกสุขของประชาชนเลยนะครับกลับไปมองกลุ่มทุนนะครับซึ่งลดภาษีสรรพสามิตอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วฮะลดไป7บาท24 ตังค์ แต่ของเราอยู่เก็บอยู่5บาท99ยังไม่ได้ลดแม้กระทั่งบาทเดียวเลยนะครับก็มันจำเป็นนะที่วันนี้เราจะต้องมาแสดงสัญลักษณ์เช่นนี้นะ แล้วก็อยากจะบอกว่าธรรมดาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ได้จัดกิจกรรมมาหลายครั้งแล้วแล้วเราก็เข้าออกตามเวลาเนื่องจากเงื่อนไขที่อยู่ภายใต้ของกฎหมายซึ่งบังคับองค์กรอย่างเช่นสมาคมต่างๆมันถึงมีความจำเป็นฮะ และถ้าต่อไป สำหรับนายอภิชาติไพรุ่งเรืองคนนี้นะครับ ถ้าถูกกดดันมากๆมันจำเป็นฮะที่ต้องถอดหมวกประธานสหพันธ์ จะลงมาเดินถนนให้ท่านดู นะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลานั้นแล้วเราไม่มีความจำเป็นที่ ว่าจะต้องกลับเวลาเท่าไหร่ออกเวลาเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนี้เราจะเป็นพลังคนแล้วครับ เราจะ เอาความเดือดร้อนของภาคเกษตรกรอย่างเช่นภาคอีสานภาคกลางซึ่งขณะนี้นะครับประสบปัญหาเรื่องราคาข้าว ซึ่งไม่ได้รับการเหลียวแลเลยแต่ในทางตรงกันข้ามพืชอย่างเช่น พืชสวนปาล์มกลับได้รับการอุ้มชู จากหน่วยงานของรัฐบาล นะครับผมอยากจะขอเรียกร้องดังๆนะครับว่าสิ่งที่เราถูกปฏิบัติในขณะนี้นะครับ เราเปรียบเสมือนพลเมืองชั้นสอง ทั้งที่เราก็เสียภาษี เทียบเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะวิงวอนนะครับว่ายังไม่สายเกินไปนะครับถ้าวันนี้เรามาสะท้อนปัญหาสิ่งที่เรานำเรียนบนเวทีวันนี้และถ้าท่านรัฐมนตรีพลังงานท่านหันกลับมาดูแลเราเราก็ยังจะให้โอกาสแต่ถ้าหลังจากนี้อีก7 วันผลงานหรือ ไม่มีการแสดงออกหรือตอบรับอะไรทั้งสิ้น มันก็จำเป็นนะครับในซีซั่นต่อไปก็จะเป็น ชาวบ้านแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับที่จะออกมาขยับแล้ว นะครับอันนี้ขอยืนยันนะครับ
แต่ดูเหมือนกระทรวงพลังงานบอกว่าไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะเข้ามาดูแล เรื่องของราคาน้ำมันที่มันต่ำอย่างที่เราเรียกร้องได้25 บาทเนี่ยค่ะ
แล้วผมอยากจะถามกลับว่า อดีตที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลประชาธิปัตย์นะซึ่งขณะนี้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับน้ำมันขึ้นถึง152เหรียญ น้ำมันดีเซลอยู่ที่40 บาทแต่ทำไมท่านบริหารช่วงวิกฤตนั้นผ่านพ้นมาได้ไงท่านทำไงครับลดภาษีสรรพสามิตทันที นะครับลดทันทีครับ แล้วก็สามารถคลี่คลายปัญหานี้ได้ แต่สิ่งที่เราสะท้อนปัญหานี้ไปให้กับรัฐบาลนี้ ไม่เคยได้รับการพิจารณาแม้แต่ครั้งเดียวมีแต่ได้รับคำตอบที่หลอกลวงไปวันวันหนึ่งนะครับผมคิดว่ามันหมดความอดทนแล้วนะครับ อันนี้ผมต้องขอยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เราปรากฏมาสิ่งที่เราขยับขยายมาเนี่ยมันก็ ผ่านพ้นมาเกือบ4 เดือนแล้วนะครับมันจำเป็นแล้วครับเพราะว่า ประเทศชาติเนี่ยเศรษฐกิจต้องเดินถ้าไม่เดินเอาแต่กู้เงินอย่างเดียวแล้วลูกหลานเราในภายภาคหน้า จะทำกันยังไง นี่แหละครับ ผมถึงจะมาบอก กล่าวดังๆนะครับว่าสิ่งที่เราสะท้อนปัญหาเนี่ยเรามีเหตุและมีผล นะครับแล้ว น้องๆทั้งหลายเนี่ยที่อยากจะรู้รายละเอียดจากที่ผมพูดหัวข้อนี้ไปก็รอฟังบนเวทีนะครับว่าการฉ้อฉลการคิดคำนวณราคาการคิดคำนวณภาษี นะครับอยากจะเรียนอีกด้วยนะว่าทุกวันนี้ทุกคนประชาชนทุกคนที่เติมน้ำมัน100 บาท ท่านจะได้รับน้ำมันอยู่ที่52 บาท อีก48 บาทนี่ ถูกเก็บเป็นภาษีขูดรีดจากรัฐเลยครับ มันสมควรไหมในยุคของโควิด ซึ่งกำลังย่ำแย่อยู่ทุกคนเวลานี้แบเงินขอเงินรัฐบาลรัฐบาลมาอย่างเดียวกู้อย่างเดียวแจกอย่างเดียว แล้วผมถามว่า เศรษฐกิจมันจะไปกันได้ยังไงนะครับ